สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตสิพร หมอยาดี วันนี้จะมาสรุปปฏิบัติการที่ สี่ การทดสอบจุดวาบไฟและจุดติดไฟโดยใช้ถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ค่ะ ทฤษฎีนะคะ เนื่องจากวัสดุแอสฟัลต์เป็นวัสดุที่สามารถติดไฟได้ ดังนั้นในการต้มหรือหลอมวัสดุแอสฟัลต์เพื่อใช้งานต้องควบคุมไม่ให้อยู่อุณหภูมิที่สูงเกินไปจนสามารถติดไฟได้ค่ะ จุดวาบไฟคืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดของวัสดุแอสฟัลต์ที่จะเกิดประกายไฟหรือแสงวาบเมื่อได้รับเปลวไฟ ส่วนจุดติดไฟนะคะ คืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดของวัสดุแอสฟัลต์ที่จะติดไฟเมื่อได้รับเปลวไฟ จุดวาบไฟหรือจุดติดไฟสามารถใช้ในการกำหนดอุณหภูมิสูงสุดแล้วและของวัสดุแอสฟัลต์โดยไม่เกิดอันตรายค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อให้นิสิตสามารถหาจุดวาบไฟและจุดติดไฟโดยใช้ถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ได้ค่ะ วัสดุนะคะก็คือ หนึ่ง วัสดุแอสฟัลต์ สอง น้ำมันก๊าซค่ะ เครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง เครื่องทดสอบแบบถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ สอง แท่นรองรับถ้วยพร้อมขาตั้ง สาม ท่อให้เปลวไฟ สี่ อุปกรณ์ในการต้มแอสฟัลต์ เช่น เตาแก๊ส เตาไฟฟ้า ตะเกียง ห้า เทอร์โมมิเตอร์ พร้อมที่ยึด หก ที่บังลม ขั้นตอนในการทดสอบนะคะ หนึ่ง ต้มตัวอย่างให้เหลว โดยอุณหภูมิของตัวอย่างจะต้องต่ำกว่าจุดวาบไฟไม่น้อยกว่า ห้าสิบหก องศาเซลเซียส สอง เทตัวอย่างลงในถ้วยทดสอบจนถึงขีดที่กำหนด หากมีตัวอย่างเปื้อนนอกถ้วยต้องเช็ดให้สะอาด สาม ไล่ฟองอากาศที่ผิวหน้าของตัวอย่างออกให้หมด โดยใช้เปลวไฟจากตะเกียงผ่านผิวหน้าของตัวอย่าง สี่ จุดไฟของท่อให้เปลวไฟ ปรับให้ไฟมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สามจุดสอง ถึง สี่จุดแปด มิลลิเมตร ห้า ให้ความร้อนแก่ตัวอย่างโดยให้มีอัตราการเพิ่มอุณหภูมิในระยะแรกประมาณ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ต่อนาที เมื่อตัวอย่างมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดวาบไฟประมาณ ห้าสิบหก องศาเซลเซียส จึงลดอัตราการเพิ่มอุณหภูมิให้เหลือเพียง ห้าถึงหก องศาเซลเซียส ต่อนาที จนกระทั่งตัวอย่างมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดวาบไฟประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส หก ใช้เปลวไฟเคลื่อนที่ผ่านถ้วยทดสอบเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นทุกๆ สอง องศาเซลเซียส โดยให้ความร้อนผ่านจุดศูนย์กลางของถ้วย และให้ก้านของท่อเปลวไฟอยู่ในแนวราบเสมอ จุดศูนย์กลางของเปลวไฟต้องอยู่สูงกว่าปากถ้วยไม่เกิน สอง มิลลิเมตร เมื่อมีไฟวาบขึ้นผิวของตัวอย่าง ให้อ่านอุณหภูมิซึ่งอุณหภูมิที่ได้เป็นจุดวาบไฟ เจ็ด สำหรับการหาจุดติดไฟ ให้ความร้อนแก่ตัวอย่าง ด้วยอัตราการเพิ่มอุณหภูมิ ห้าถึงหก องศาเซลเซียส ต่อนาที ใช้เปลวไฟเคลื่อนที่ผ่านถ้วยทดสอบเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นทุกๆ สอง องศาเซลเซียส จนกระทั่งตัวอย่างติดไฟและลุกไหม้เป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า นาที อุณหภูมิดังกล่าวคือจุดติดไฟ ข้อมูลการทดสอบนะคะ เราจะทดสอบที่ สอง ครั้งนะคะ จุดวาบไฟนะคะ ขั้นอันแรกก็ได้ ขอโทษค่ะ ข้อมูลการทดสอบนะคะ จะมี สอง ข้อมูลในเราจะสอบ เราจะทดสอบ สอง ตัวอย่างนะคะ อันแรกนะคะ ตัวอย่างแรกจุดวาบไฟจะได้ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส อันที่สองจะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ค่า ผลรวมนะคะ เอเวอเรส เราจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ จุดติดไฟนะคะ ข้อมูลแรกจะได้ สองร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส ข้อมูลที่สองจะได้ สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ค่ากลางจะได้ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ วิจารณ์ผลการทดสอบนะคะ หลังจากการทดสอบจุดวาบไฟและจุดติดไฟ โดยใช้ถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ ทั้งสองตัวอย่างให้ค่าความต่างของจุดวาบไฟเท่ากับ สามสิบ องศาเซลเซียส และความต่างของจุดติดไฟเท่ากับ ยี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งค่าทั้งสองมีค่ามากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ที่อุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียส ซึ่งค่าที่ต่างดังกล่าวอาจเกิดจากการควบคุมอุณหภูมิและให้ความร้อนเปลวไฟที่ไม่สม่ำเสมอ สรุปผลการทดสอบ ผลจากการทดสอบจุดวาบไฟและจุดติดไฟโดยใช้ถ้วยเปิดคลีฟแลนด์ทั้งสองตัวอย่าง ได้ค่าจุดวาบไฟเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียสตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ค่าจุดติดไฟจะได้ที่ สองร้อยสี่สิบ และ สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสตามลำดับ และมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งค่าความแตกต่างของทั้งสอง มีค่าเกินกว่ามาตรฐานค่ะ ขอขอบคุณค่ะ